สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาเริ่มต้นใช้งานเจ้าตัวรางสไลด์ของ iFootage ตัวนี้ครับ Shark Slider Nano-Bundle ครับ วิธีการเริ่มต้นใช้งานเจ้าตัวรางสไลด์ของ iFootage Shark Nano ตัวนี้นะครับ เริ่มจากการดูตัวปลดล็อกตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีเพื่อนๆได้ไปเนี่ยแล้วตัวรางสไลด์ในขณะที่ไม่เปิดเนี่ยที่จริงมันต้องสไลด์ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมันสไลด์ไม่ได้แบบนี้มันโดนล็อกอยู่นะครับ ให้เพื่อนๆทำการปลดล็อกที่ตัวนี้ก่อน ให้กด แล้วก็หมุนแบบนี้ครับ ตัวรางสไลด์ของเราเนี่ยจะขยับได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ปลดล็อกเนี่ยไม่ว่าเราจะขยับแบบไม่เปิดเครื่องหรือว่าเปิดเครื่องแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะขยับได้นะครับ เพราะว่าเราล็อกตรงนี้อยู่ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับที่เขาแถมมาให้ตรงนี้ เราก็ใส่เข้าไปเลยครับ เมื่อใส่แบตเข้าไปเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราอย่าเพิ่งเปิดเครื่องนะครับ เราต้องใส่ตัวหัวบอลหรือว่าตัวหนีบอุปกรณ์ของเราเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ ตัวรางสไลด์ตัวนี้สามารถที่จะใส่ได้ทั้งหัวหนีบโทรศัพท์แบบนี้ที่เป็นเกลียวเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับ หรือว่าจะเป็นหัวบอลหัวน้ำมันหัววิดีโอครับแบบนี้ที่เป็นเกลียวสามส่วนแปดนะครับ สามารถที่จะใส่ได้เพราะว่าตัวเพจของเขาเนี่ยมีเกลียวทั้งสองขนาดนะครับ ทั้งเกลียวสามส่วนแปดแล้วก็เกลียวเศษหนึ่งส่วนสี่ตรงนี้นะครับ เราต้องใส่เข้าไปก่อนก่อนที่จะเปิดเครื่องเดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลนะครับ ว่าทำไมถึงต้องใส่ตัวนี้เข้าไปก่อน วิธีการใส่นะครับ ให้เราหมุนมันจะไม่มีทางแน่นนะครับ จนกว่าเพื่อนๆเนี่ยจะกดตัวล็อกด้านหลังตรงนี้จะมีตัวล็อกอยู่ ให้เพื่อนทำการขยับ หัวน้ำมันหัวอุปกรณ์ของเราเนี่ยขยับก่อน แล้วก็กดตัวนี้ค้างไว้ตัวล็อกนะครับ จนมันเข้าล็อกแบบนี้เรียบร้อยครับ เมื่อมันเข้าล็อกแล้ว คราวนี้เราสามารถที่จะติดตั้งอุปกรณ์ให้แน่นได้ครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่กดล็อกตัวนี้ ต่อให้เราหมุนไปกี่รอบกี่รอบเนี่ยมันก็จะไม่แน่นนะครับ เมื่อเราใส่อุปกรณ์เข้าไปเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เรามาเปิดเครื่องใช้งานครับ กดปุ่มนี้ค้างไว้ จนมีหน้าจอแสดงขึ้นมาครับ แบบนี้แล้วเราก็ปล่อยไว้แป๊บหนึ่งครับ รางสไลด์ของเราเนี่ยจะทำการ calibrate นะครับ pan ซ้าย pan ขวาสไลด์ไปสไลด์มาแบบนี้ ต้องใช้ระยะเวลาประมาณ สิบ วินาทีนะครับ กว่าเราจะเริ่มต้นใช้งานได้ รอให้เขา calibrate ให้เสร็จสรรพเรียบร้อย มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ในหน้านี้ที่ผมบอกว่าต้องใส่อุปกรณ์ก่อน เพราะว่ามันจะมีผลต่อการใช้งานเรื่องของการ pan เวลาสไลด์ไปด้วย pan ไปด้วยแบบ auto เนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆปล่อยให้หัวหักอยู่แบบนี้นะครับ เวลาไปตั้งจุด mark จุดเนี่ย มันจะไม่สามารถ pan ได้ หรือว่า pan ได้ก็ไม่แม่นนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราปรับแนวระนาบตรงแบบนี้แล้วให้เรากด confirm ไปได้เลยครับ คราวนี้ตัวหน้าจอของเราเนี่ยจะเด้งขึ้นมา สี่ เมนูหลักๆนะครับ ทั้งโหมด Quick Start ทั้งโหมด Time Lapse ทั้ง Stop Motion แล้วก็เรื่องของการ Setting ค่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์หรือว่าตัวหน้าจอ Display ของเขาเองนะครับ ตัวหน้าจอ Display ของเขาตรงนี้เป็นแบบ Touch Screen นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นการใช้งานด้วยการใช้งานตรงผ่านตัวรางสไลด์เลยนะครับ ส่วน อี พี ถัดไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้งานผ่านตัวแอปพลิเคชันนะครับ เริ่มด้วยโหมด Quick Start นะครับ ซึ่ง ตัวรางสไลด์ในโหมด Quick Start เนี่ยจะเป็นโหมดที่เราใช้งานทั่วไปถ่ายวิดีโอแบบธรรมดานะครับ เรากดเข้าไปเลย จะเป็นรูปร่างลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะมีตัว A ตัว B มีเวลาแล้วก็มีตัวกด Confirm ต่างๆนะ มาเริ่มต้นใช้งาน Mark จุดนะครับ ให้เรากด สอง ปุ่มตรงนี้นะครับ พร้อมกัน แบบนี้ครับ ตัว A กับตัว B เนี่ยจะกระพริบอยู่แบบนี้นะครับ เลื่อนแบบ manual นะครับ เลื่อนมือแบบนี้ Mark จุด A แล้วก็กดตัวปุ่ม เอฟ เอ็น ตรงนี้ครับ ตัวจุด A ของเราเนี่ยจะหยุดกระพริบ คือเรา mark จุดที่หนึ่งเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราเลื่อนมายังจุดที่สอง แบบนี้ครับ ตามที่เราต้องการ แล้วก็กด เอฟ เอ็น อีกทีหนึ่งครับ จุด A กับจุด B เนี่ยจะหยุดกระพริบทั้งคู่เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดเราต้องการเลื่อนความเร็วหรือว่าเวลาในการสไลด์ไปมานะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกเข้าไปที่ time ตรงนี้ได้ สามารถตั้งเป็นวินาที นาที หรือเป็นชั่วโมงก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะแสดงให้เห็นแบบเร็วๆนะครับ ผมจะตั้งไว้แค่ประมาณ สอง วินาทีแบบนี้นะครับ ตั้งค่อนข้างที่จะตั้งได้แบบละเอียดเลยนะครับ ตั้งได้ตั้งแต่ หนึ่ง วินาทีเป็นต้นไปเลยจนไปถึงหลายชั่วโมงนะครับ ผมจะลองตั้ง สอง วินาทีเพื่อให้สไลด์แบบเร็วๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เมื่อเราได้แล้วเรากดออกแบบนี้ครับ แล้วก็กด confirm ครับ พอเรากด confirm ครับ ตรงนี้จะมีคำว่า standby นะครับ ให้เรากด standby รอเลย ตัวรางสไลด์ของเราเนี่ยจะเลื่อนกลับไปยังจุดที่หนึ่งครับ แล้วก็กด start ได้เลย ถ้าเกิดเราตั้งเวลายิ่งน้อยเท่าไหร่นะครับ ตัวรางสไลด์ของเราเนี่ยจะเลื่อนไปเร็วเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเลื่อนไปกลับไปกลับแบบนี้ ให้เรากดตัววนลูปแบบนี้ครับ ลูกศรไปกลับแบบนี้นะ ให้ขึ้นสีแดงครับ แล้วก็กด standby ครับ เขาจะกลับมายังจุด A เหมือนเดิม รอจนเขาขึ้นคำว่า start นะครับ แล้วเราก็กด start ได้เลย ตัวรางสไลด์ของเราเนี่ยจะสไลด์ไปสไลด์กลับแบบนี้นะครับ ตามวินาทีหรือว่านาทีที่เราตั้งไว้ ถ้าเกิดเราต้องการออกครับ กด exit ออกไปเลย แล้วก็กดชัวร์ครับ กลับมาที่ตรงนี้นะครับ แบบที่สอง เมื่อกี้คือแบบที่เราเลื่อนสไลด์ซ้ายขวาอย่างเดียวนะครับ คราวนี้เรามา mark จุดแบบเลื่อนสไลด์ซ้ายขวาด้วย แล้วก็ทำการ pan ตัวหัวบอลด้วยนะครับ คราวนี้นะครับเรามากดพร้อมกันเหมือนเดิมครับ กดปุ่มคู่นี้ ปุ่ม A กับปุ่ม B กระพริบแบบนี้นะครับ เรา mark จุด A ไว้ก่อน สมมุติว่าเราต้องการที่จะล็อกวัตถุ เป็นตัวนี้อยู่ตรงกลางนะครับ สมมุติว่าเราจะถ่ายสิ่งของ เราล็อกวัตถุไว้แบบนี้แล้วนะครับ จุดที่หนึ่งเราต้องการล็อกอยู่ที่ตรงนี้ เรากด เอฟ เอ็น ครับ mark จุดที่หนึ่งเรียบร้อย คราวนี้เราต้องการที่จะสไลด์ไปด้วย แล้วก็ pan ไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่างนี้เลย pan หัวกลับมาให้มันล็อกจุดตำแหน่งเดิมแบบนี้นะครับ จุด B เรียบร้อย กดปุ่ม เอฟ เอ็น ตรงนี้นะครับ A กับ B เนี่ยก็จะหยุดกระพริบ คือเรา mark จุดหนึ่งกับจุดสองเรียบร้อยครับ คราวนี้เราต้องการความ smooth มากกว่าเดิม ไม่ต้องการความไวครับ ผมจะตั้งไว้ที่ สิบห้า วินาทีนะครับ ในการสไลด์ตัวรางตรงนี้ เรียบร้อยครับ แล้วก็กด confirm นะครับ ต้องการให้มันเล่นแบบไปกลับด้วย ผมกดเป็นวนลูปแบบนี้ครับ แล้วก็กด standby เขาจะกลับมาที่จุด A นะครับ ตรงนี้นะครับที่ผมบอกว่าตอนแรกก่อนเปิดเครื่องเนี่ยให้ใส่ตัวหัวอุปกรณ์เข้าไปก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ใส่ในการใช้ฟังก์ชันนี้อาจจะล็อกจุดได้ไม่ตรง หรือว่าตัวมอเตอร์หัว pan ของเราเนี่ยอาจจะไม่ทำงานนะครับ อันนี้ผม mark เรียบร้อยแล้วตั้งค่าต่างๆไว้เรียบร้อยครับ กด start ตัวรางสไลด์ก็จะทำงานพร้อมตัวมอเตอร์ pan นะครับ สไลด์ไปด้วยแล้วก็ pan ไปด้วยครับ เขาจะล็อกไว้อยู่ประมาณนี้เลย และนี่ก็คือฟังก์ชันที่เจ๋งที่สุดของ iFootage Shark Nano ตรงนี้นะครับ คือสามารถที่จะล็อกจุดตรงกลางได้ เวลาสไลด์ซ้ายขวาเนี่ยเราก็จะ pan ไปด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นรางสไลด์ปกติทั่วไปเนี่ย ถ้าเกิดเราจะใช้ใช่ไหมครับ คือเราต้อง ปลดล็อกตรงนี้ แล้วเวลาจะใช้งานสไลด์ซ้ายแล้วเนี่ย เราต้อง pan เอาเอง บางทีเฟรมเนี่ยอาจจะไม่สม่ำเสมอ หรือว่าความเร็วในการ pan เนี่ยอาจจะไม่เท่ากันนะครับ แต่ถ้าเกิดมีฟังก์ชันนี้ขึ้นมาบนตัวรางสไลด์ ไม่ว่าเราจะ pan ซ้าย pan ขวานะครับ เราจะได้ความสม่ำเสมอเท่ากันทั้งคลิปเลยนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของการที่มีรางสไลด์มีมอเตอร์หัว pan ตรงนี้ครับ ถ้าเราต้องการที่จะถ่ายวิวครับ เราเลื่อนขึ้นมาแบบนี้ครับ เราต้องการที่จะให้หัวตัวนี้ pan วิวเป็น pan แบบ pan ออก เมื่อกี้ pan เข้าล็อกจุดตรงกลางใช่ไหมครับ คราวนี้เราจะ pan ออก แบบนี้ครับ เพื่อให้ได้เห็นวิวแบบกว้างๆนะครับ เราก็กดสองปุ่มนี้เหมือนเดิมครับ ให้จุด A กับจุด B กระพริบครับ เราก็ mark จุดไว้เลย แล้วก็ขยับกล้องไปแบบนี้ครับ ให้หันออกเวลาเขาเลื่อนเนี่ยเขาจะถ่ายวิวรอบๆครับสำหรับคนที่ต้องการไปถ่ายฟุตวิดีโอวิว landscape ต่างๆนะครับ ที่ต้องการภาพแบบมุมกว้าง กดไปแล้วครับ กด mark จุดที่หนึ่งครับ จุด A เรียบร้อย แล้วผมก็เลื่อนมา พร้อมกับ pan หัวล็อกไว้ด้วยแบบนี้ pan ออกอ่ะแล้วก็ mark จุดนี้ครับ กด confirm ครับ กดเล่นวน loop แบบนี้ แล้วก็กด standby ครับ เขาจะกลับไปยังจุด A ปึ๊บพอได้แล้วครับ รอคำว่า start ขึ้นมาแบบนี้ กด start เข้าไปเหมือนเดิมครับ นี่แค่นี้ถ้าเกิดเราไปถ่ายวิวนะครับ บางทีเราใช้มือเราเองเนี่ย pan นะครับ อาจจะได้ความไม่นิ่ง หรือว่าอาจจะเฟรมโยกไปโยกมา หรือว่าความเร็วไม่เท่ากัน ไม่สม่ำเสมอนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้เป็นรางสไลด์แบบนี้ pan ออกแบบนี้ครับ เราจะเห็นภาพแบบมุมกว้าง แล้วก็ smooth ดูสบายตามากๆนะครับ อันนี้ก็คือการใช้งานสั่งงานโดยตรงผ่านตัวรางสไลด์ของ iFootage Shark Nano ตัวนี้นะครับ ก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่สั่งงานได้ง่ายมากๆนะครับ เราไปดูโหมดต่อไปนะครับ จะเป็นโหมด Time Lapse ซึ่งโหมด Time Lapse เนี่ยแน่นอนครับ เขาจะมีการตั้งค่าแบบ Interval ถ่ายกี่ทุกกี่วินาที ถ่ายทุกกี่นาทีนะครับ แล้วก็จะมี Output Time ก็คือเราอยากได้ฟุตวิดีโอเนี่ยที่ความยาวขนาดไหนกี่วินาทีนะครับ แล้วก็สามารถเลือกค่า frame rate ได้ ตรงนี้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สามสิบ ห้าสิบ หกสิบ นะครับ ก็อันนี้ถ้าเกิดเราต้องการจะใช้นะครับ แล้วต้องการ sync เข้าตัวกล้องเข้ากับตัวรางสไลด์ ตัวนี้เขาจะมีสายมาให้ตรงนี้นะครับ ห้า เส้นก็มีครบเกือบทุกแบรนด์เลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Canon Pana Sony เราสามารถใช้ตรงนี้ได้ ตัวด้านหลังของเขาเนี่ยจะมีตัวเสียบสายรีโมทอยู่ เราสามารถเสียบเข้าไปได้แบบนี้เลยครับ นี่ แล้วก็เอาหัวอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยไปเสียบเข้ากับตัวกล้องนะครับ เพื่อสั่งงานใช้โหมด Time Lapse ต่อไปเป็นโหมด Stop Motion นะครับ เราก็สามารถที่ตั้งค่าได้แค่ Output Time นะครับ แล้วก็ Frame Rate เท่านั้นเอง ต่อไปก็จะเป็นการ Setting นะครับ ตัว Setting ตรงนี้เราสามารถที่จะตั้งค่าตัวมอเตอร์ แล้วก็ Display ได้นะ สามารถตั้งค่าภาษาได้จะมีแค่ สอง ภาษานะครับ ก็คือภาษาอังกฤษกับภาษาจีน มีชื่อของเฟิร์มแวร์นะครับ แล้วก็จะมี System Calibration นะครับ ตัวนี้จะเป็นการ Calibrate ตัวรางสไลด์ของเรา วิธีการใช้งานก็แค่กดไปที่ลูกศรครับ กด Next แล้วก็รอเขาจนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวรางสไลด์เนี่ยจะทำการ calibrate ของเขาหมุนซ้ายหมุนขวาสไลด์ไปสไลด์มานะครับ เราก็รอจนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้จะใช้เวลาในการ calibrate นานพอสมควรนะครับ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะ ตอนนี้นะครับตัวรางสไลด์ของเราเนี่ยก็ทำการ calibrate ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เรารอให้ตัวหน้าจอตรงนี้ดับไป แล้วเราก็สามารถไปตั้งค่าตัวอื่นได้เลยครับ เรียบร้อยครับ อันนี้คือการ calibrate เมื่อ calibrate เสร็จแล้วนะครับ แน่นอนเหมือนเดิมครับ คือเราต้องมาหักตัวอุปกรณ์ของเราเนี่ยให้ตรงตามที่หน้าจอเขาบอกเลยนะครับ แล้วเราก็กด confirm ครับ เพื่อว่าในการใช้งานในโหมดที่เราต้องการ pan เนี่ย มันจะได้แม่นยำนะครับ ต่อไปมาดูเรื่องของการ setting motor นะครับ ตรงนี้สามารถที่จะเซตความเร็วได้นี่ทั้งแกน slider แล้วก็แกน pan นะครับ สามารถที่จะตั้ง speed ได้แบบ manual นะครับ ได้แบบละเอียดเลยนะทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ทั้ง สอง ตัวเลย ทั้ง pan แล้วก็ slider นะครับ แล้วก็สามารถที่จะตั้งค่าความเร็วได้ speed นะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครไม่รู้ว่ากล้องตัวเองควรใช้ความเร็วขนาดไหน เราสามารถที่จะ auto tune ได้ กดตรงนี้ครับ แล้วก็รอครบ หนึ่งร้อยเปอ เปอร์เซ็นต์ เขาจะทำการคำนวณให้เราเองนะครับ เขาจะทำการขยับแบบนี้นะครับ ขยับไปขยับมาสไลด์ไปสไลด์มานะครับ เพื่อวัดน้ำหนักของตัวอุปกรณ์ของเรา เรียบร้อยครับ อันนี้คือการ auto tune เขาก็จะคำนวณมาให้ ตอนนี้กล้องผมเบามากๆเลย เขาก็เลยคิดค่าคำนวณมาประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดใครต้องการ manual เองเนี่ย ก็กดบวกได้เลยครับ ต่อไปนะครับ ทัดไปอีกหน้าหนึ่งครับ จะมี สอง หน้านะครับ อีกหน้าหนึ่งเนี่ยจะเป็นเรื่องของหน้าจอ screen saver นะครับ เราสามารถตั้งค่าเวลาได้ว่าจะให้เขาพักหน้าจอเมื่อไหร่ อันนี้ก็คือหลักๆในการใช้งานเจ้าตัวรางสไลด์ตัวนี้ผ่านตัวรางสไลด์ของเขาเองเลยนะครับ ส่วนใน อี พี ถัดไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาใช้งานตัวรางสไลด์ Shark Slider Nano ตัวนี้ผ่านตัวแอปพลิเคชันนะครับ ต้องบอกก่อนว่าในการใช้งานผ่านตัวรางสไลด์เนี่ยเราไม่สามารถที่จะตั้งค่าแบบละเอียดยิบได้นะ อย่างเช่น ถ้าเกิดเราต้องการที่ขยับนิดเดียวหรือว่าสั่งงานเองโดยใช้ตัวมอเตอร์ของเขาเนี่ยจะไม่สามารถทำได้ทำได้แค่ mark จุด A กับจุด B เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยสามารถที่จะสั่งงานผ่านตัวจอยสติ๊กได้ ติดตามชมกันใน อี พี หน้านะครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้วครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ